สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อโพสต์ของลูกชายแห่งชาติที่ผ่านมาและล่าสุดในวันนี้ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องไรอันและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าน้องจะมีคำคมมีวลีเด็ดหรือข้อความพลังบวกมาให้กับคนที่รักน้องได้มีความสุขกันบ้างในโพสต์ที่ผ่านมานะครับไปดูจากการโพสต์ผ่านกาจบัณฑิตจำปาสินก่อนเลยนะครับมีโพสต์เพียงข้อความสั้นๆว่าทำงานบ้างไลบ้างและก็มีอีโมจิสู้ๆมาด้วยนะครับน้องก็คงหมายถึงตัวของน้องเองในวันที่โพสต์นะครับว่าน้องทำอะไรอยู่บ้างนะครับจึงแอบมากระซิบให้กับแม่ๆได้รับรู้นะครับมาที่โพสต์ของไรอัลกาจบัณฑิตเป็นวลีเด็ดก่อนนอนของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีข้อความว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่รู้หรอกรู้แค่วันนี้มีความสุขก็พอแล้วแหละไรอัลกาจบัณฑิตและโพสต์ล่าสุดในวันนี้นะครับน้องมีโพสต์เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีมีข้อความว่าสุขสันต์วันเสาร์จะพักผ่อนหรือทำงานก็ขอให้สดชื่นและมีความสุขใครที่กำลังเดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับไรอัลกาจบัณฑิตและตารางงานของน้องในวันนี้นะครับน้องพักผ่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาส่งข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องไรอันเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ